หางัวแสนรู้พี่น้องเอ้ย นี่งัวงาม เบียร์เฮา ว้าย ทับทิมเอ้ย ทับทิม มาเบิ่ง งัวงามเด้พี่น้อง งัวงามงาม ทับทิม อีซับ ซับ อีซับ ซับ เอาน้ำให้งัว แดดฮ้อน งัวงาม สามตัวพี่น้อง พู้นตัวหนึ่งอยู่พู้น งัวงามงาม แดดฮ้อน หนีไปแล้วบัดนี้ แดดก็แดด ฮ้อนก็ฮ้อน เอาหญ้าให้งัว มาเอาน้ำให้งัว อันนี้งัวน้อย งัวน้อย อีทับทิม ทับทิม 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 ทับทิมกินหญ้า พี่น้อง แดดก็ฮ้อน เอาบรรยากาศให้เบิ่ง นี่ละ ความแห้งแล้งของบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง หน้าแล้งอีสานบ้านเฮาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วก็เว้นก็แห้งแห้ง นี่ล่ะ มาเลี้ยงงัว แดดก็แดด ฮ้อนก็ฮ้อน เอาคลิปนี้พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ